อ่ะ
โดน โดนเท
คั่วกระเทียมแล้วคั่วหมูลงไปเลยนะครับ คั่วให้กรอบแป๊บหนึ่ง
ตามด้วยพริกครับ
อ้าวได้ที่แล้วครับอ้าวตามด้วยพริกลงไปเลย พริกก็มีพริกชี้ฟ้า พริกจินดาซอยนะครับ
แห้งครับ กินไม่ได้
ตามด้วยกระชาย พริกไทยสด มะเขือเปราะ ไม่ใช่มะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะ ต้องมะเขือเปราะ
ท่อน้ำแว่น ปรุงเครื่องตามใจชอบ
อูมามินิดหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชา ซอสฝาเขียว
เดี๋ยว
ก็หรือซอสปรุงรสครับประมาณหนึ่งช้อนชา
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว ประมาณสามหยด ครึ่งช้อนชา
น้ำหอย
น้ำมันหอยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ตราน
ตาลทราย ครึ่งช้อนชา คั่ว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 โอ้กลิ่นหอมมาเลยครับ อืม อืม
ชิม
อ่า test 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 อ่าอร่อยแล้วครับ อ่าโหระพาเลย
อร่อย
ขั้นตอนสุดท้ายใส่โหระพาเลยเสร็จแล้วครับตอนนี้ โอเค
ปลาเลยหน่อย
น้ำปลาโรยนิดนึง
ปิดไฟ
เพิ่มรสชาติครับอ่าปิดไฟ เสร็จสับ กลิ่นหอมมากเลย โอ้โหสีสันน่ากินมากเลย สีสันสวยงามมากเลย ชิมชิมชิม อืม อร่อย
อร่อย